ครับ สวัสดีครับ พบกันนะครับกับปลากระป๋องนะครับ fishing นะครับ คลิปนี้นะครับจะพามาตกปลากระซิวนะครับ วันนี้สภาพอากาศ เหมือนดูว่าถ้าจะพายุเข้านะ มีเมฆฝนลมแรงพอสมควรเลยนะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวจะลองเอาเหยื่อลองอ่อยลงไปดูก่อนนะครับ ถ้าฝูงปลากระซิวอยู่แถวเนี้ย เดี๋ยวจะขึ้นนะครับ ก็เหยื่อใช้อ่อยก็เป็นพวกลำนะครับ ที่ใช้ตกเนี่ยนะฮะลำขนมปังอะไรพวกนี้นะครับ ดูก่อนนะครับ ชัวร์ไหมอ่ะโอเคขึ้นครับ มีฝูงครับ มีฝูงนะมีฝูงครับ ขึ้นยิบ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 นะฮะเดี๋ยวอ่อยอ่อยให้เรียกฝูงมันเข้ามาก่อนนะครับ ใช้ขนมปังลำอะไรพวกนี้นะอ่อยนะครับนะเหยื่อที่เราจะใช้ตกวันนี้นะครับ เป็นนี่นะ นี่ <laughs> เป็นเส้นจี้นะครับ มันเหลือมาจากการตกกุ้งนะฮะ ตกกุ้งแม่น้ำนะครับ เมื่อคลิปก่อนหน้านี้นะครับนะมันเหลืออยู่สองก้อน ผมก็เลยตัดมาเอามาเกี่ยวปลายเบ็ดนะครับ เดี๋ยวมาดูชุดหน้าสายสำหรับตกปลากระซิวกันนิดนึงนะครับ ครับ คันที่ผมใช้นะครับ ก็เป็นคันหลิวไม้ไผ่นะครับ เป็นคันหลิวไม้ไผ่ ซึ่งคันหลิวชุดนี้ผมไปไปซื้อมาจากร้านอุปกรณ์ ไม่ใช่อุปกรณ์เลย มันเป็นร้านแบบพวกร้านขายสินค้ามือสองของญี่ปุ่นนะ แล้วไปเจอมานี่เป็นคันที่เป็นคันของญี่ปุ่นนะครับ นะ ครับ คันอ่อนๆนะ เพราะว่าปลากระซิวคือตัวเขาไม่ใหญ่มากนะครับสายที่ใช้นะครับ เป็นสาย เอ็น นะครับ ที่ใช้ตกกุ้งนะ อันนี้ประมาณหกปอนด์นะครับ นะ ประมาณหกปอนด์นะครับ เราก็จะใส่ลูกหมุน ตรงปลายคันเลยนะกันกันสายตีเกลียวนะครับ ใส่ไว้ตรงปลายนะครับกันแบบพวกตีเกลียวอะไรอย่างเงี้ยสายเอ็นมันจะตีเกลียวนะครับ แล้วก็ต่อลงมานี่เลยนะครับ ก็ใส่ทุ่นเล็กๆนะครับใส่ทุ่นเล็กๆไม่ต้องใหญ่มากนะทุ่นที่ใช้ตกปลาสลิดเนี่ยนะครับ ที่เคยดูคลิปเคยถ่ายคลิปปลาสลิดให้นานาได้ดูอยู่นะครับ ใช้ทุ่นประเภทเดียวกันเลยนะครับ แล้วก็ตัวเบ็ดสำคัญคือตัวเบ็ดครับ ตัวเบ็ดก็ใช้เป็น เบ็ดที่ตกปลาสลิดเหมือนกันนะเบอร์ สอง เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามนะครับแต่อันนี้ที่ใช้อันนี้ที่เห็นนี้เป็นเบอร์สองนะครับ นะมองพอจะมองเห็นไหมครับ นะ นะครับโอ้ย อ่ะ เนี่ยประมาณนี้นะครับประมาณเบอร์สองนะครับ เหยื่อนะเดี๋ยวเราจะมาเกี่ยวเหยื่อนะเดี๋ยวผมเกี่ยวเหยื่อให้นานาดูนะครับ ครับเหยื่อใช้ก็เส้งจีเมื่อกี้นะครับอันนี้ผมเอาไปไปหั่นเป็นเล็กๆนะครับ เป็นชิ้นเหมือนกับเราไปตกกุ้งเลยนะ เพียงแค่ว่าจากเปลี่ยนจากเบ็ดตกกุ้งเนี่ย มาเป็นเบ็ด ที่ ไซส์เล็กๆที่ตกปลาสลิดเนี่ยนะครับ จริงปลาปลากระดีก็กินนะครับ เนี่ย ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ นะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ ความลึกนะสายหน้าอะไรก็ประมาณสัก คืบนึงคืบกว่าก็ได้นะครับ อ่ะนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ มาแล้วครับนี่ครับเป็นไงครับรวดเร็วทันใจไหมครับนะนะ นี่ครับ ปลากระซิว หย่อนปุ๊บกินปั๊บครับถ้ามีฝูงนะ ไม่พลาดครับบอกเลย นะรวดเร็วนะ นี่ครับเต็มปากเต็มคำเลยนะครับ ปลากระซิวนะครับ อ่า มาแล้วครับตัวแรกนะ เป็นปลาตกสนุกนะครับเป็นปลาที่หากินผิวน้ำนะครับ นะ เอามาหมก นะ เอามาหมกเอามา เอ่อทอดกรอบอร่อยนะครับนะตัวแรกนะครับ อันนี้ก็เหยื่อยังไม่หมดนะ โอเคนะครับ อ่ะไปใหม่นะฮะ ปุ๊บ นะรอฝูงครับ ไปแล้วครับไปแล้วโอ้อันนี้ บืดครับเอาใหม่ครับเหยื่อยังอยู่ครับ นะวิ่งแล้วครับวิ่งวิ่ง วิ่งครับโอ้ไม่ทันครับ เหยื่อก็ยังอยู่นะเพราะว่าเส้นจีมันจะ มีความเหนียวพอสมควรนะครับ นะ ถ้ามีตัวเนี่ยเราวิ่งนะ อาจจะต้องยกบ่อยๆหน่อยนะครับ ทีก็ต้องจับจังหวะให้ได้นะนี่ครับตัวที่ นี่ครับตัวที่สอง นะ รวดเร็วไหมครับนะนะนะ ลองหาตกได้นะครับปลากระซิวอย่างที่บอกนะครับ เป็นปลาที่ ตกง่ายกินเร็ว แล้วก็มีอยู่ตามแหล่งน้ำทั่วไป ครับถ้ามีฝูงเนี่ยนะเอาพวก ลำเนี่ยนะอ่อยแป๊บเดียวพอเขาขึ้นผิวน้ำนะ นะ เมื่อวานลูกสาวตกไปก็โอ้โห เยอะมากนะเมื่อเช้า นั่งทำนะครับ เมื่อเช้านั่งทำโอ้นี้ลมแรงนะ เมื่อเช้าผมนั่งทำปลาก็โอ้ใช้เวลานานอยู่เหมือนกันนะ ลมแรงครับ อ่ามาแล้วครับอ่า ตัวครับนี่ครับ โอ้หลุด นี่ครับ ตัวนะ แป๊บเดียวนะครับ นี่ก็คือมาตกมาสาธิตให้ นานาได้ดูนะครับ ว่าปลากระซิวก็ ตกได้นะครับตกได้เพียงแค่ว่า โหลดอุปกรณ์เล็กลงมาหน่อย นะครับเล็กลงมาหน่อย ตกโดยการใช้ตกใช้หลิวเนี่ยตกนะครับ นะ ก็เป็นปลาที่ สู้เบ็ดดีด้วยนะแรงที่จริงเขาแรงเขาดีมากเลยนะกินแล้วจับเหยื่อแล้ววิ่งเลยนะครับ นะ นี่นะครับ ตัวละ เดี๋ยวจะขออีกสักสองตัว นะสองตัวเดี๋ยวจะให้ลูกๆเขานั่งตกกันเล่นนะครับ นะ ดูการเกี่ยวเหยื่ออีกครั้งหนึ่งนะครับ เกี่ยวไปตามตัวเบ็ดเนี่ยครับ นะ จริง ใช้เป็นไส้เดือนก็ได้นะ ครับแต่ที่ผมใช้เป็นเส้งจีเพราะว่า มันเหลือมานะเป็นของที่เหลือมาจากการตกกุ้งนะครับ นะผมก็เลยเอาเอามาเกี่ยว นะจริงขนมปังก็กินนะขนมปังก็ได้นะครับ คืออะไรก็ตามที่ตกบนผิวน้ำอ่ะถ้ามีปลากระซิวเขาเขาจะขึ้นชาร์จเลยนะ อ่ะมาอีกตัวครับนี่ เต็มปากเต็มคำ นี่ครับอีกตัวหนึ่ง โอ้กระเด็นไปนู่นเลยครับ นะ อืม ปลากระซิว เป็นปลาที่แรงดีนะเห็นตัวเล็กๆนี้นะ ดิ้นแรงมากนะ ลงไปเนี่ยมาเลยครับเห็นไหมฮะ <laughs> สนุกนะครับนะนะ นะ ลองดูนะครับ ไปออกหมายที่ไหนนะ ออกหมายตกปลาที่ไหนนะครับ ลอง ติดอุปกรณ์แบบเล็กๆไปนะ สัก ชุดนะครับ แก้เหงานะได้ดีนะครับ นี่นะ เต็มปากเต็มคำนะ แก้เหงาได้ดีเวลารอปลาใหญ่นะ นะครับ เวลารอปลาใหญ่ ปลากระซิว นะ นี่ครับ ตกสนุกนะครับ ฮะ อยู่รวมกันเป็นฝูง อ่า มาอีกตัวครับ อืม นี่ครับ อีกตัวหนึ่ง เอา นะฮะแรงเขาดีจริงๆนะ โอ้โอ้โอ้ ไปแล้วครับ ครับโยนลงไป กินอีกแล้วครับ นี่ครับ เพลิดเพลินนะ ผมมานั่งสักชั่วโมงหนึ่งเนี่ย โอ้หลุดไปอีกแล้ว ปลากระซิวเนี่ยนะครับ ทำ พวก หมกอร่อยนะ หมกนะครับ แล้วเอามา เค้ากับเกลือแล้ว ตากแดดไว้สักแดดหนึ่งนะ แล้วมาทอดกรอบนะครับ โอ้โห เอาบอกเลยว่าอร่อยมากนะครับ นะ อร่อยมากๆเลย หรือจะเอาไปสับก็ได้นะ เอาขี้เอาไส้ออกแล้ว สับสับสับให้ละเอียดนะ ทำเป็นแบบคล้ายๆแกงสับนกนะครับ หรือทำทอดมันก็ได้นะครับ คือเป็นปลาที่ ตัวเล็กก็จริงนะ แต่ว่าประกอบอาหารนี่ อร่อยมากนะ เคยไปซื้อตามตลาดนะ ที่มาขายกันก็หลายบาทนะครับ โลนึงนี่หลายบาทนะ เมื่อก่อนก็ไม่คิดว่าจะตกได้นะ ปลากระซิวนะ <laughs> เพราะว่าตัวมันเล็กนะ แต่ก็ เอาจนได้นะครับ ก็นะนะลอง ไปตกดูกันได้นะครับสำหรับ ปลากระซิวนะครับ อุปกรณ์ก็อย่างที่บอกนะครับ เบ็ดประมาณสักเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามนะครับ เล็กๆ สายเอ็นก็สักหกปอนด์แปดปอนด์ก็ยังพอได้ แต่ผมว่าสักหกปอนด์ผมว่ากำลังดีนะ แล้วก็ใส่ทุ่นเล็กๆนะครับ เหยื่อก็หลากหลายนะ ใช้อะไรก็ได้นะครับ ที่มันอาจจะเป็นพวกเนื้อสัตว์นะ อย่างผมเนี่ยใส่เสี่ยงจี้ในในการตกครั้งนี้นะครับ เนื้อหมูเนื้อไก่ผมก็คิดว่าน่าจะใช้ได้นะ แบบชิ้นเล็กๆนะครับ หรือพวกไอ้ลำขนมปังที่เราใช้ตกปลาใหญ่ก็ได้นะ เอามาปั้นนวดๆให้นิ่มให้ออกนิ่มๆหน่อยนะครับ ปลาที่ผมว่าเป็นปลาชนิดหนึ่งที่ตกได้เพลิดเพลินเลยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณนานาที่ติดตามนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตตกปลากระซิวต่อนะ แต่ว่าเดี๋ยวจะให้ลูกๆเขาตกกันนะครับ ส่วนผมจะ นั่งหลิวปลาใหญ่นะครับ โอเคครับ อ่า อืมไม่เป็นไร เอาใหม่ลูกตกใหม่ได้ อืม เนี่ยแรงมันเยอะจริงๆนะ ดูอย่างตัวแค่นี้นะ มันดิ้นเอาดิ้นเอาเลยนะครับ